สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถกระบะเข้าใหม่สวยๆสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งแตะร้านเราไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็มาทำรีวิวรถกระบะเข้าใหม่กันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถกระบะสี่ประตูยกสูงนะครับสวยๆสภาพเดิมๆสดๆนะครับบอกเลยว่ารถนะครับคัดคุณภาพเกรด เอ มาทุกคันแล้วนะครับให้ลูกค้าเลือกชมคัดสรรกันนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับรถสภาพสดๆของเรานะครับเป็นยังไงสวยเดิมขนาดไหนนะครับสำหรับสองรุ่นนี้นะครับวันนี้จะมานำเสนอเป็นแบรนด์โตโยต้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ Double Cab นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับยกสูงนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคานะครับเพียง หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าได้รถกระบะสี่ประตูยกสูงนะครับสภาพสวยๆปีใหม่นะครับพร้อมใช้งานนะครับและบอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยมากนะครับสภาพเดิมสดทั้งคันนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับแบบล้นๆนะครับแบบล้นๆเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาดูกันคร่าวๆนะครับผมพาดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับรูปโฉมคันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้นะโฉมหน้าดุๆกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับเจ้าของเดิมนะครับใส่ชุดแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะฮะเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับและมีไฟ Daytime Running Light นะครับอยู่ที่ด้านในนะครับสวยงามนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับสวยๆเลยนะครับมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับติดซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับสวยมากนะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับทั้งสี่ล้อเลยนะครับก็เป็นซุ้มล้อสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะครับขอบ สิบแปด สีน้ำตาลไหมนะฮะเป็นงานพรีเมียมนะครับสำหรับตรงนี้นะปั๊มเบรก Brembo นะครับสีฟ้าสวยงามนะครับในส่วนของยางเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่ สิบ ยางใหม่ๆนะครับเป็นยางหน้ากว้างนะครับดอกยางเหลือๆนิ่มๆพร้อมใช้งานช่วงล่างเดิมแท้นะครับจากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรับประกันคุณภาพนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมมาไวๆนะครับวันนี้พาดูแบบไวๆนะครับคันนี้ก็มีอ่าที่เหยียบให้นะครับคือบันไดทางขึ้นนะครับเป็นสีดำนะครับติดมากับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับติดฟิล์มนะครับกันสาดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับฟิล์มหนาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันนี้กันก่อนนะครับให้ดูถึงความสวยความเดิมความสดนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถเดิมๆยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับแม้แต่ล้างเรายังไม่ได้ล้างเลยนะเราเข้าร้านปุ๊บเราจอดนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมได้เห็นสภาพเดิมเลยคันนี้นะครับไม่มีกันชนหลังนะครับไม่มีกันชนหลังนะครับทางเจ้าเจ้าของเก่านะครับถอดออกนะครับ แล้วในส่วนของท่อนะครับเป็นท่อแต่งนะครับท่อแต่งนะครับจิ๋วท่อซิ่งนะครับจิ๋วท่อซิ่งนะครับบอกเลยว่าท่อสวยๆนะครับปลายท่อนะครับเป็นอา ไทเทนะครับเป็นไทเทนะครับรถเดิมนะครับสภาพเดิมไม่ได้ทำเครื่องนะครับตกแต่งภายนอกเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังมาพร้อมกับกล้องให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องขนาด สองพันสี่ ตัว E นะครับหรือว่าตัวรองท็อปนะครับในส่วนของแม็กไลเนอร์ต่างๆนะครับเดิมๆแท้ๆจากโรงโรงงานนะครับร่องรอยการใช้งานนะครับไม่เยอะนะครับไม่ใช่รถไม่ใช่รถบรรทุกของหนักนะครับสำหรับคันนี้นะสวยมากนะครับได้เป็นสีขาวมุกนะครับสำหรับรีโวคันนี้นะครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สวยมากนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูด้านในคันนี้กันแบบคร่าวๆก่อนนะครับให้ดูถึงสภาพความสดความเดิมนะครับสำหรับรถที่เพิ่งเข้าร้านเรามานะครับว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะฮะ มาดูในส่วนของด้านในนะครับเป็นโทนสีดำล้วนนะครับหน้าจอเป็นแบบ Android Touch Screen นะครับพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะครับอ่ามีสองโหมดนะครับสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดหัวเกียร์เป็นหนังตกแต่งสวยงามเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีโหมด Eco Mode และ Power Mode เลยนะครับก็เลือกใช้กันตามสถานการณ์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะสภาพด้านในเดิมๆสวยๆนะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับในส่วนของเบาะนะครับสวยมากนะครับไม่มีร่องรอยการขาดเลยนะครับการเสื่อมสภาพไม่มีนะครับเป็นเบาะเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะสำหรับเบาะคันนี้นะครับมาถึงปุ๊บเราพารีวิวพาชมกันเลยนะครับสำหรับรถใหม่เรานะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับคันนี้สวยมากนะราคาเพียง หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับหรือจะเข้ามาชมรถเรานะครับคันนี้นะครับตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะเข้ามาดูได้เลยนะครับรถของเราคัดคุณภาพเกรด เอ ทุกคันนะครับคันนี้บอดี้เดิมสดเดิมสวยๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยของการชนเลยนะครับรอยเบียดนะครับน้อยมากนะสำหรับคันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันเป็นแบบ sample sample กันดูก่อนนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะว่าจะเดิมสดสวยนะครับตัวน็อตมีขยับบ้างไหมนะผมก็มาดูรถพร้อมกับคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับก็รถเพิ่งถึงนะครับผมยังไม่ได้เช็คนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีเซลนะครับสภาพห้องเครื่องยังไม่ได้ทำการทำความสะอาดแต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีคราบขี้โคลนนะครับขี้ดินเปื้อนเปื้อนนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับสดๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะสำหรับคันนี้นะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับแผ่นเพจนะครับสามารถตรวจเช็คได้นะครับรถมีประวัติศูนย์นะครับตรวจเช็คได้เลยนะครับไม่ใช่รถผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับย้ำอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรถของเรานะครับเป็นรถคัดคุณภาพเกรด เอ ทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับน้ำท่วมตัดต่อแต่งสีทำเครื่องอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับมีประวัติศูนย์ทุกคันสวยมากนะมาเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo Rocco นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่อง สองพันสี่ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันด้านในครบๆล้นๆเช่นเดียวกันนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพแต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light เหมือนเดิมนะครับ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ ชุดโคมไฟใหม่ๆนะครับ ไม่มีเหลืองนะครับ ไม่มีเหลืองเลยนะครับ เป็นชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ซุ้มล้อนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีการทำสีแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ รอยตะเข็บต่างๆนะครับ แนบชิดสนิทนะครับ รอยเหลี่ยมสันคมชัดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ล้อแม็กเดิมนะครับ เป็นแม็กสีดำนะครับหกรูนะครับ ติดมากับตัวรถนะครับ ในส่วนของแม็กนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ยางเป็นยางมากับตัวรถเลยนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะครับ ในส่วนของดอกยางนะครับ เหลืออยู่นะครับ ใช้งานได้อีกนะครับ ดอกยางเหลืออยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะ กระจกนะครับมองข้างนะครับ เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ขนาดประมาณ หกสิบ รอบคันนะครับ มาพร้อมกับกันสาดนะครับ roll bar นะครับ ครบเลยนะครับบันไดทางขึ้นมีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงนี้นะ ยางเป็นยางดันลอปด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น Rocco นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ด่วนเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรอบตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับ ว่าให้ดูถึงความเดิมนะครับ ความสวยความสดของเขานะครับ ว่าน่าใช้งานขนาดไหนนะครับสำหรับหนุ่มๆนะครับ สาวๆนะครับ ที่เป็นสายลุยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ กับ Toyota Revo Rocco นะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากนะ ในส่วนของฝากระโปรงหลังนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ คันนี้ก็มีกล้องนะครับ ติดมาเป็นที่เรียบร้อยนะ กับตัวรถเลยนะครับ มีกันชนให้นะครับ กันชนเดิมๆ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยชนนะครับ ไม่มีรอยเฉียดเบียดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ เดิมนะครับ เดิมนะครับ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับ ไม่ใช่รถบรรทุกอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยๆเลยนะครับ สภาพเดิมทั้งคันนะสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวภายในเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาชมนะครับ ผมพาชม นะ เดี๋ยววันนี้เรารีบๆกันเลยนะครับ บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับกระบะสี่ประตูของเรานะครับ สวยมากนะครับ สวยมากนะ อ่ะมาดูด้านในกันหน่อยนะครับในส่วนของส่วนของด้านในนะฮะก็เป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดิมนะครับ ดูดุดันนะครับ ดูลุยๆนะฮะดูลุยๆนะครับคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โลเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โลนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของชุดเครื่องเล่นนะครับ หน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับคันนี้มีรู้สึกว่าจะมีระบบนำทางด้วยนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับหก speed แอร์ auto นะครับมี สอง โหมดอีกแล้วนะครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับก็เลือกใช้กันตามสถานการณ์นะครับ ในส่วนของเบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานสีดำนะครับ ในส่วนของเบาะคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะฮะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะสวยมากนะครับ สภาพของเบาะนะครับ ไม่มีเสื่อมสภาพเลยนะ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นเบาะเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ สวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับสำหรับห้องผู้โดยสาร นะครับ อ่ะดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำแบบสามแถวนะครับ มีที่พักแขนให้นะครับ พร้อมกับที่วางแก้วนะครับ สวยมากสภาพเบาะเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับร่องรอยฉีกขาดไม่มีอีกแล้วนะฮะสวยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะครับ ก็มีตู้แอร์ตู้ที่สองให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะสำหรับคนที่นั่งหลังก็จะไม่ร้อนกันนะครับมาเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ สภาพเครื่องยนต์คันนี้สวยสดเดิมขนาดไหน นะครับ ฝากระโปรงหนักอึ้งนะฮะบอกเลย อ่ะมาดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ขนาดเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นเครื่องอ่าดีเซลนะครับ เครื่องดีเซลนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ แห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับสำหรับคันนี้นะ ห้องเครื่องอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ แต่รถใหม่ๆ เดิมๆสดๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ แผ่นเพจเดิม นะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ หรือน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้านะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ ไม่มีรอยขยับนะ ย้ำอีกครั้งนะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมสดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะครับสำหรับคันนี้นะรถสวยมากนะครับ หลุดมาได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ แผงฉนวนกันความร้อนอยู่ครบทุกจุดนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบเข้ามาชม รีบเข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับ Toyota อ่า Toyota Revo นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับ ทั้งสองรุ่นสองคันนี้นะครับ บอกเลยว่ารถสวยมากนะครับ รถสวยมาก นะ โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับอ่า Toyota Revo นะครับ ทั้งสองคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo อ่า สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นสีขาวมุกมาพร้อมกับชุดแต่งแบบเต็มๆล้นคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กยางนะครับ ปั๊มเบรกนะครับ ท่อนะครับ คันนี้จัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถ Toyota Revo Rocco นะครับ ปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ คันนี้สภาพบอดี้เดิมสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีแม้แต่รอยเฉี่ยวชนนะครับ ลองเข้ามาดูเข้ามาดูกันนะครับ ชอบคันไหนจับจองกันได้เลยนะครับสำหรับ สอง รุ่น สอง คันนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูนะครับ ด่วนนะครับ บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับ สอง คันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ